สุดอึ้งไอซ์ปรีชญาเผยเจอดาราภาพลักษณ์แฟมิลี่แมนพร้อมเปย์ให้ทุกอย่างมีดาราด้วยกันเป็นแฟน ออกสื่อรักกันหวานเจี๊ยบ แต่ลับหลังกลับส่งข้อความมาบอกไอซ์ว่ามีปัญหากัน ที่ไอซ์ปรีชญาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังในรายการซานิบ้าได้เบาที่ซานินิภาภรณ์เป็นคนยิงคำถามให้เจ้าตัวได้เล่าให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าเธอต้องเจออะไรบ้าง ไอซ์ปรีชญาบอกว่ามีดาราในวงการดีเอ็มหาแต่ไอซ์ไม่เอาคนในวงการแล้วค่ะ ไม่ต้องมาจีบนะไม่เอา เข็ดแบบไม่โสดก็เยอะหน้าสื่อรักกันสุดฤทธิ์โอ้โห สุดฤทธิ์ส่งข้อความมาบอกว่า ช่วงนี้ทะเลาะกันอีกแล้ว ถ้าเป็นเราก็คงดีเนอะ เราก็คงแบบเข้ากันได้อะไรอย่างนี้ พอเจอแบบนี้ไอก็ไม่คุย ล่าสุดก็พีคมากเหมือนกัน แต่งงานมีลูกแล้วด้วยเป็นคนในวงการค่ะ โดยคนที่แต่งงานมีลูกแล้วและเป็นคนในวงการคนนึง ดีเอ็มมาบอกไอซ์ว่าถ้าเป็นหนูพี่อยากโสด บุคลิกไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้รักลูกลงไอจีน่ารัก แล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ พี่เก่งที่จะปิดได้เรื่อยๆหนูอยากได้อะไรพี่ให้หมดเลยบอกชื่อนี่คงว้าว หัวเราะ